ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระสมเด็จวัดระฆัง รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อย ยี่สิบสอง ปี อนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี สมเด็จ พุทธทาลโต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม ปูชนียวัตถุมงคล รุ่นอนุสรณ์ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี แห่งวันคล้าย วันมรณภาพของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี การจัดสร้างพิธีดีและยิ่งใหญ่ จัดอย่างเข้มขลัง โดยมีการนิมนต์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง รูป นั่งปกพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดระฆัง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยการสร้างขึ้นหลังจากที่ปูชนียวัตถุมงคลรุ่นต่างๆ ที่สร้างก่อนหน้านั้นหมดไปในเวลาไม่นานนัก คณะกรรมการ วัดระฆังโฆสิตาราม และคณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จ พระพุทธจารย์โตพรหมรังสี มีความเห็นร่วมกันว่าสมควรจัดสร้าง ปูชนียวัตถุมงคลขึ้นอีกครั้งเพื่อเป็นอนุสรณ์ และรำลึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ และให้พุทธศาสนิกชนที่มากราบไหว้ ในพระคุณท่านได้นำไปสักการะบูชา และนำติดตัวไปเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว นอกจากนำ มาเสริมเพิ่มทุนมูลนิธิของ เจ้าคุณสมเด็จแล้ว ยังได้นำมาใช้ในการ บูรณะอุโบสถของวัดระฆัง ที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรม ปรากฏให้เห็น ตั้งแต่ ส่วนหลัง บนของหลังคา ส่วนลายหน้าบัน ดาวติดฟ้าเพดานซุ้ม ประตูและหน้าต่าง บัวปลายเสาให้คงทนถาวรและสวยงาม โดยยังคงรักษา ลวดลายศิลปะที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมไว้ทุกประการ การบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ รวมทั้ง การอัดเสริมคอนกรีตส่วนล่างเพื่อรองรับน้ำหนัก จากการประดับหินอ่อนจากอิตาลีทั้งหลัง และปิดทององค์พระประธานในพระอุโบสถสำเร็จเรียบร้อยในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ปูชนียวัตถุมงคล รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีมีทั้งพระบูชา จำลององค์พระประธาน พระบูชารูปเหมือนสมเด็จ ขันน้ำพระพุทธมนต์ ที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นเป็นครั้งแรก พระเครื่องแบบต่างๆและเหรียญ เช่นเดียวกันกับทุกครั้งที่ผ่านมา พิธีมหาพุทธาภิเษกประกอบพิธีในพระอุโบสถโดยนิมนต์พระอาจารย์จากทั่วประเทศรวมหนึ่งร้อยสิบสองรูป ร่วมกันกับเจ้าอาวาสวัดระฆัง นั่งบริกรรมคาถาปลุกเสกตลอดทั้งคืน แบบพิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีนั้นมีหลายรุ่นด้วยกันดังนี้ก็คือ หนึ่ง พิมพ์ทรงนิยม สอง พิมพ์ทรงเจดีย์ สาม พิมพ์เกศบัวตูม สี่ พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จท่าน ห้า พิมพ์คะแนนรูปเหมือนสมเด็จ หก พิมพ์รูปหล่อลอยองค์เนื้อนวโลหะ เจ็ด พิมพ์รูปหล่อลอยองค์เนื้อเงิน และพระเกจิอาจารย์ ที่มาปลุกเสก ในครั้งนี้มีถึง หนึ่งร้อยสิบสอง รูป ดังรายนาม ดังต่อไปนี้ เช่น หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงปู่จือวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อเกตวัดเกาะหลัก หลวงปู่ทิม วัดพระขาว หลวงปู่ดี วัดพระรูป หลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้ว หลวงพ่อโจร วัดไก่เตี้ย หลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูน หลวงพ่อพุธวัดป่าสารวัน หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่า หลวงพ่อมี วัดมารวิชัย หลวงพ่อเมียนวัดโพ หลวงพ่อผลวัดดักคะแนน หลวงพ่อละมูลวัดเสด็จ หลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพร หลวงปู่แย้ม วัดสามงาม หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวกการาม หลวงพ่อค่ำ วัดวังว้า หลวงพ่อพูนทรัพย์วัดอ่างศิลา หลวงพ่อสวัสดิ์สำนักวิปัสสนา เมาสุขาเป็นต้น ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าเกี่ยวกับ พระสมเด็จของพุทธจารย์โตรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ให้ท่านได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ